เออพี่ เออตรงนี้ตรงนี้ช้าเลยตรงบนนี่แหละครับตรงนี้ตรงนี้
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ฝั่งนี้
Fifty donation นกอีก โอ้ no
โอ้หนึ่ง ตายหนึ่ง
ระเบิด
อุ้ยหายละ โอ้โหหน้าไม้ หน้าไม้หัวผมเลย
นะ
อือสวยครับ
ชาลิกี้ตายซะ
เงียบก่อนลักกี้ เอ้ยเงียบก่อน โอ้ รอดรอดรอด หลุดเบาะแสแดง
อ๋อบอใส่แดง
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงนู้น โดนหมาไล่อยู่ รีบวิ่งไปเลย
ไปอยู่ลักกี้จัดการมัน ฆ่ามันผลิตมัน
ตายมันตาย
นะใจเย็น
เออพี่ไอ้ไอเกมฮันชูด
หิวก่อนหิวก่อน อยู่หลัง อยู่นอกเมืองใช่ไหมลักกี้
ใช่พี่ นั่นไงพี่ชุดขาว แม
โหยอมใจ่ความนิ่งของแม่งเลยเหี้ย
ยืน
ยอมยอมเหี้ย เมื่อกี้กูน่าจะ
ไม่เป็นไร
โอ้โห เชี่ย เมื่อกี้กูน่าจะยิงซ้ำไปเลย อ้าว เดี๋ยว what what the fuck มันมีสองตัว
อะไรพี่ อะอะไร
เลือดเหลือเท่าไหร่พี่ไอ้
เจ็ดสิบห้า
อืม หนึ่ง เก็บแล้ว ระวังนะพี่
โดนหนึ่งนัด อู้อู้
อุ้ยอุ้ยสวยสวยสวย
พี่ไม่มียาแล้ววะ
อยู่ตรงไหน
ตรงหัวมุมเนี่ยแหละไอ้สองสี่ศูนย์อะ
อยู่ตรงไหน
มองเลยบันไดไปอะ
อุ้ยเนี่ยจะละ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  ยา
ปาแฟดครับ
พึ่งไล่มันเองนะพี่ไอ้
ฮะ
เฮ้ยพึ่งไล่มัน มามามาพี่ไอ้มา โดนโดนโดน ตาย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 หนึ่ง ยิงมันพี่ไอ้หลังหลัง สวย
โหดไหมล่ะ เอาปืนกู
ล้างแค้นล้างแค้น
เอาปืนกูคืนมา เออ
ไม่โดนไปแล้วครับ มันยิงแล้ว
อืม เอา มันอยู่ข้างใต้เปล่า ปาระเบิดแฟกบอมมา
ไม่โดน ไม่โดน อะไรวะเนี่ย สวย แล้วไปแล้วกำลังไปช่วย
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องเราอยู่เราอยู่ไม่ต้องพุทไม่ต้องพุท
ระวังนะ สนามช่วยได้ไหมเนี่ย นี่ รับไปรับไป ด้านล่างเนี่ยเลย
มันอยู่ใต้นี้ มันอยู่ใต้นี้
โอเค วิ่งไล่ ช่วยด้วย ลาก่อนทุกคน
อ่า ไม่รู้ไม่รู้เมื่อกี้เทรดเปล่าตัวหนึ่ง
หน้าเขียว
น่าน่าจะตายตัวหนึ่งนะ น่าจะชุบกันอยู่
โอเค
อ่าเรียบร้อย
รอแป๊บนึง
ดูแล ดูแลตัวเองดีๆนะ
นี่ไงสามนัด
คนที่อยู่ทางนั้น
สามนัด
มาตรวจอนัต
ไป เออ
ตาย นี่นี่นี่อีกตัวนึงเดี๋ยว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 
<laughs> ต้นต้นแค่นี้
มีแฟลชไหมแฟลชแฟลช
ดูก่อน อะไรกันครับเนี่ยมันชาร์จแล้ว
แฟลชมันแฟลชมันเอ้ยมันเสร็จมันเสร็จแล้ว มันเสร็จปุ้ยมันเสร็จปุ้ย มันเสร็จมันเสร็จปุ้ยมันเสร็จปุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
อะไรกันครับเนี่ย
ย
เอาว่ะ
หมด ไปหนึ่ง อุ้ยโอ้โหตรงหน้าเลย
โดนไปสองนัดละ
พี่ไอ้ระวังนะพี่ไอ้ระวัง มันกระโดดลงมาชาร์จเลยเมื่อกี้ นี่แหละนี่แหละ
เย้เมื่อกี้ทำไมไม่โผล่วะ
สวยสวยสวยพี่ไอ้ อีกทีนึงอีกทีนึง
โอเคโอเคมันตายแล้วมันตายแล้ว
อ้าว สวย
เลือดไหลตาย
สวยพี่สวย
มีอีกไหม ข้างบนบ้านชั้นสอง
เฮ้ยมีมีมีบนบ้านชั้นสอง พี่ไอ้เคลียร์ผีก่อน นี่สวยพี่ไอ้เคลียร์ผีก่อน สวย
สองบอส
เห็นไหมหมดแล้วสองบอส
หมดหมด
โอ้เลือดร้อนใหญ่หายไป
ในที่สุด <laughs> กระสุนเลือดออกก็ทำงาน <laughs> โดน
หลบก่อนไหมใครโดนมึงโดนเหรอ
โดน โดน มันโดน
มึงดึงหน้าต่างนี้ไว้นะ
ไหน โอเค แป๊บนึงมั้ย reload เอ้ยยังไม่น่า reload เลย
เออไอ้มึงก็รีบอะ
อยู่ที่เดิม ตรงที่กู mark เมื่อกี้ลี่
มาร์กใหม่ที่กูหาไม่เจอ
สะพานเชื่อม
จะไม่อะไรไม่
หลบไปแล้ว
ตรงข้างในระวัง
ไม่โดน ระเบิดเหรอ ระเบิดเสียงไหม
หมายมาหามึงแล้ว
reload อยู่ ระเบิดเสียง ชาร์จเหรอลี่
เปล่าหน้าต่างคนละหน้าต่างเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ากูตนมึงลุก
อุ้ย
ระวังนะ
อื้อหือ กูตกมาข้างล่างลี่
ทิ่มตูดไปดิ เข้าหน้าต่างหรือประตูดีนะ
เก็บสแกน
เกือบละ ตัวดีเลยด้วยนะ
สวยลี่ เห็นเห็นมาละเห็นมาละ
ไม่ยินเสียงปืนไม้อะ ยิงเลยยิงเลยก็ได้นะไม่ต้องเล็งนาน
โผล่มาสิโผล่มาดิตาย
เออ
โอ้ตายไหมตายตายตายอยู่กัน
ขึ้นมาช่วยลี่
ตาย
ครับผม
เฮ้ยมีตีตีมา
นะครับ
รีบรีบไปเคลียร์พื้นที่เลย
มีพยาบาลอีกไหม
หาข้างล่างเลยลงไปล่างเลย
อยู่ตรงนี้ลิ มันชาร์จกูสองคน
หลบก่อน โอ้ตาย
ยิงกูจากไหนวะ
เสียงปลอมไหม
โดนมีดลิ
อืม
มันตายด้วยใช่ไหม
ตาย
ตายเพราะกูหรือตายเพราะมึง
ตายเพราะมึง
เฮ้ย
โอเค
ตายปะ
ตาย
ตายเพราะระเบิดใช่ไหม
เฝ้าไว้เฝ้าไว้ มึงอะระเบิดมึงอะ
เออ ยิงไม่โดนด้วยนะ โดนสะเก็ดตาย
ด้านเดี๋ยวกูจะเผาไฟละ
ไอ้ต้องช่วยกูนะ กำลังไปละ
ตรงนี้ลิ
เอาเลย ตาย
แต่
มันอยู่ตรงไหนวะ
นี่
เออกูเห็นอยู่
ไอ้เร็ว
แป๊บนึงลิติดติดเกาะ
เร็วไอ้ ไอ้
ข้างล่างเหรอ
นั่นน่ะออกมาแล้ว
แป๊บนึงลิ
เร็วเร็วเร็ว ช้า
เออ
เฮ้ยหลังมึง เข้าประตู
ตาย เข้าหัวตัวเดียว
เจอเหรอ
อีกตัวตายอยู่ไกลไกลไกลมากไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเจอมาแล้ว มาช่วยเลยก็ได้เสื้อดำอ่ะ อุ้ย แม่งเอ้ยไม่น่าเลย กูไอ้นี่ไปหน่อยเห็นปะ ลบลบ
โอ้ทำไมมันเล็ง
เฮ้ย เสียงไงเสียง ประมาทไปหน่อย
ยังมีตัวตี้ตรงนี้อีกอะ
เอาเหรอ นึกว่าหมดแล้ว
มีมี
ไปไปไป เดี๋ยวช่วยมองเอออะไรอย่างเงี้ยตรงเดินตรงไป แล้วไงข้างหน้า
ไหนวะ
โอเคอีกตัวหนึ่ง ขวามือมึงอ่ะ เดี๋ยวหลบ ไอ้ฮิว พอ นั่ง นั่งนั่งไป นั่งไง ปืนพกไอ้ โอเคไปไล่มันไปไล่มัน ปืนแฟดแฟดแฟด เออยิงไม่โดนอีกปืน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 กล พูดผิด มีดมีด โอเค <laughs>
อย่าลี่
ดีนะ ถือไฟอ่ะ
มีอีกตี้นะระวังระวัง
เป็นไงไอ้กูกดดันมึง
โชคดีไปมีอีกตี้
อะ
มีอีกตี้มีอีกตี้ มันอยู่ใต้ดิน มันอยู่ข้างหลังกูดิ วิ่งออกไปแล้ว
ออกก็แย่แล้ว
ชุบก่อนดิ ตายคู่เหรอ
อืม
เอ็ดเค
อืม